ว้าว ได้เวลาก็มาอีกแล้วครับฝน ทุกเย็น เหมือนเทวดาตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลย อากาศแบบนี้ แวะปั๊มปตท.มีทั้งเซเว่น มีทั้งคาเฟ่อเมซอน มีทั้งจัดคาเฟอีนสักแก้วแล้วล่ะแบบนี้ คาเฟ่อเมซอน จัดไปครับ มาแล้วครับ ยังไม่ทันถึงไหนเลย ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว ยังไม่ทันจะถึงไหนเลย มืดมืดมาแป๊บเดียวครับ ของจริงครับของจริง ยังไม่ทันจะถึงบ้านเลย จัดมาหนักๆเลย ล้างรถฟรีอีกแล้ว โอ้ ตกจริงครับ ไม่ได้ตกเล่นๆ ได้เวลาฝนก็มาตามนัดจริงๆ ล้างรถฟรีอีกแล้ว เละเละเละเข้าบ้าน ก็ <laughs> เจอฝนเลย แวะซื้อกาแฟ ยังไม่ทันไรเลย มาฝน ลมตึงตึงตึงมาฝนมาแล้ว วันนี้มาแต่วันเลยครับ ล้างรถฟรีเหมือนเดิม ล้างเสร็จเช้ามาแดดแจ๋ๆมาพอสายบ่ายมา ตึงตึงมาตุ้มมาเลยครับฝน สุดๆ <laughs> ทำใจครับหน้าฝน หน้าฝนก็ต้องทำใจแหละลุงยังไงมันก็ต้องตกจะตกเช้าตกสายตกบ่ายตกค่ำก็ต้องตก กินกาแฟยามเย็นครับจัดไป